อายุมัน ย่าง หก ถึงเจ็ด เดือน ต้องเติมปุ๋ยศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ระเบิดหัวมัน สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องนะครับ เขามาแปลงนี้นะครับผมแปลงนี้นะครับอายุ หก เจ็ด เดือนแล้วนะครับผม หก เดือนย่างเจ็ดเดือนนะครับผม เราต้องเติมนะครับเติมปุ๋ยศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์หรือว่าปุ๋ยระเบิดหัวมันให้เพิ่นนะครับเห็นบ่พี่น้องใบหลวงกำลังเริ่มเบิดแล้วเด้พี่น้องนะครับเราเติมไปเรื่อยๆนะครับอ่าหมุนเข้ามาฉีดนะครับใส่ปุ๋ย น้ำปุ๋ยเกล็ดนะครับละลายน้ำฉีดนะครับละลายน้ำฉีดใส่โคนเหงาได้เลยนะครับผมอ่าปุ๋ยน้ำอ่ะ ดีอย่างหนึ่งก็คือบอกง่ายๆว่าพี่น้องฉีดปุ๊บเนี่ยเพิ่นได้รับเลยนะครับอ่า ฉีดใส่โคนเหงาเพิ่นไหลลงไปนะครับเพิ่นจะดูดซึมไปกินได้ง่ายขึ้นนะครับมันบ่คือปุ๋ยเม็ดนะครับช่วงนี้ปุ๋ยเม็ดงดใส่นะครับผมอ่าเฮาใส่ตั้งแต่อ่า ปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยน้ำหรือว่าในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดนั่นนะมาละลายน้ำฉีดนะครับหรือว่าเป็นฮอร์โมนระเบิดหัวมันนะครับแบบสูตรสำเร็จนะครับ อ่านำมาขยายน้ำและนำมาฉีดพ่นได้เลยนะครับอ่าถ้าผู้ใดฉีดใส่ทั้งใบได้ก็ฉีดนะครับอ่าเพราะว่าถ้าต้นใหญ่ต้นสูงแล้วนะครับใบเริ่มร่วงแล้วฉีดใส่ตามโคนเหงาได้เลยนะครับในช่วงอายุ หกเจ็ด เดือนนี่นะครับเพิ่นก็ต้องการนะครับปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับเขาต้องให้นะครับให้ไปเรื่อยๆนะครับทุกสิบห้าวันนะครับ ทุก สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ยเขาต้องให้ไปเรื่อยๆนะครับ เติมไปเรื่อยๆเฮ็ดให้เพิ่นได้รับธาตุอาหารอย่างต่อเนื่องนะครับปุ๋ยโพแทสเซียมเพื่อไปสั่ง ขยายหัวนะครับสร้างแป้งขยายหัวเฮ็ดให้น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงก็คือในช่วงนี้แหละนะครับผมพี่น้อง ที่เพิ่นปลูกไปแล้วนะครับอายุ เกินห้าหกเดือนไปแล้วเนี่ย สัดส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ใส่ปุ๋ยอะไรอีกนะครับ เนี่ยคือช่วงนี้นี่ถ้าสมมุติว่าเขาปล่อยไปเลยนะครับผลผลิตเท่าก็จะได้แค่เท่าเดิมนะครับแต่ถ้าเขาเติมนะครับหรือฉีดหรือให้ปุ๋ยไปเรื่อยๆนะครับ จนใกล้จะกลัวจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับกลัวจะได้ถอนหัวมันออกนะครับมันจะได้เพิ่ม เพิ่มขึ้นหลายเลยเด้พี่น้องนะครับเพิ่มขึ้นหลายเด้ หัวใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงพร้อมเพราะว่าเพิ่นได้รับธาตุอาหารโพแทสเซียมโพแทสเซียมจะไปสร้างแป้งสร้างหัวขยายหัวนะครับไประเบิดหัวมันนะครับเฮ็ดให้หัวมันขยายใหญ่ขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มน้ำหนักนะครับเนี่ยครับ มีประโยชน์และก็สำคัญนะครับพี่น้องอย่ามองข้ามเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับใส่ปุ๋ยศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดมาละลายน้ำฉีดนะครับ อ่าถ้าเป็นอายุมันนะครับหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วนะครับเราก็ใส่จักสามช้อนแกงละลายน้ำยี่สิบลิตรนะครับอ่าประมาณยี่สิบลิตรนะครับแล้วก็ มานำมาฉีดพ่นตามโคนเหงาได้เลยนะครับผมยางเขามาฉีดเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าการใส่การให้ปุ๋ย ทั้งน้ำเนี่ยคือในรูปแบบปุ๋ยฉีดนี่นะครับมันจะง่ายบ่ได้ย่างหยอดบ่ได้เสียเวลาหลายนะครับ เฮากะ เฮ็ดร่องให้มันดีๆเวลาเขามามันจังบ่ยากนะครับเห็นบ่พี่น้องเนี่ย คือถ้าผมเขามาฉีดมันก็สิฉีดง่ายแน่นะครับฉีดใส่ตามโคนเหงาได้เลยหรือว่าตรงไหนที่ใบมันยังดกใบมันยังอันนี้อยู่ก็ฉีดใส่ใบนะครับผมขอแต่ว่าให้ถืกนะครับขอแต่ว่าให้เพิ่นนะครับให้ปุ๋ยบ่ว่าจะเป็นทางใบนะครับหรือว่าฉีดใส่ตามโคนเหงานะครับผมเพิ่นก็ได้รับธาตุอาหารคือกันมีประโยชน์ได้รับไว้นะครับผมเพราะว่าปุ๋ยฉีดนี่คือว่าง่ายๆเพิ่นจะซึมลงไปไว้นะครับได้รับธาตุอาหารเลยโดยตรง นะครับ เนี่ยครับก็คือวิธีการนะครับ เพื่ออยากให้ได้ผลผลิตสูงขึ้นนะครับอยากให้ได้เกินห้าหกตันขึ้นไป ต้องบำรุงครับพี่น้อง ฉีดนะครับในช่วงนี้ก็ฉีดแบบใดบ่ต้องไปผสมหยังนะครับฉีดตั้งแต่เพื่อนเลยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ระเบิดหัวเลยนะครับขยายน้ำแล้วนำมาฉีดได้เลยนะครับในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดนะครับ อ่ะครับผมคลิปนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องคลิปนี้ก็ขอโจยเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ